อุ้ย ตกใจโฆษณา
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องฟันแฟมแก๊งนะคะ แต่วันนี้พี่หน้ามาคนเดียวทุกคน ดูดิทุกคนไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะก็เลยเดี๋ยวที่ไม่มีใครเล่นด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นเกมผี แล้วก็เกมนี้มันเป็นเกมMr. Meat ก็คือลุงเนื้อนั่นเอง เป็นเกมที่พี่หน้าแบบหามาใหม่ อยากจะลองเล่นดูยังไม่เคยเล่นเลยทุกคน โหลดปุ๊บก็แบบอัดคลิปเลยชวนใครชวนใครแบบโอเคพี่หน้าไปเล่นก่อนเลย มาลองเลยละกัน ตอนนี้นะคะโอ้โห กำลังจะเข้าไปบ้านลุงเนื้อแล้วค่ะ เปิดประตูแล้วแหละ ไป โอ้โหคือวังเวงมากบรรยากาศคือน่ากลัว คุณมีเวลาแค่3 คืนผู้ช่วยเธอ อ๋อเราต้องมาช่วยผู้หญิงคนที่อยู่หน้ารถเมื่อกี้นะคะ แสดงว่าลุงเนื้อเนี่ยเป็นคนที่โหดเหี้ยมต้องจัดการลุงเนื้อก่อน
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เราต้องจัดการลุงเนื้อ เพื่อที่จะเข้าไปในบ้าน แล้วก็ช่วยเหลือนาง ออกมานะคะ
<laughs>
น่ากลัวมากเราไม่รู้นะคะว่าเธออยู่ไหนที่จริงมันน่าจะมีแบบ พวก เฮ้ยลุงเนื้อมา อุ้ยตาย
อุ้ยตาย
นึกว่าจะมีลุงเนื้อมา ลุงอย่าเพิ่งมานะลุง อุ้ย
ลุงลุงอย่าเพิ่งมานะลุง อุ้ย ตกใจโฆษณา
มาค่ะ ประตูเดินแมว เฮ้ย กูตาย เฮ้ยลุงมาลุงมา ไปค่ะ เราต้องไปช่วยเพื่อนเราให้ได้
Okay.
อินเกิน อินเกิน ในเกมมันจะมีคำใบ้ให้อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะ เพราะพี่นาเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน มันบอกว่า เข้าไปยังโรงรถ คุณต้องรวบรวมชิ้นส่วนกล่องดนตรี3ชิ้น เพื่อซ่อมกล่องดนตรีและเปิดสวิตช์เพื่อเข้าไปยังรถยนต์ จากนั้นลุงน่าจะทำ ที่เหลือเอง
Okay.
ชิ้นส่วนดนตรี เราต้องดูปะเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย แก้วมันไหลเอง ชั้น2 โอเค กล่องดนตรีอยู่ชั้น2หวังว่าลุงเนื้อจะไม่ได้อยู่ชั้น2
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โห ห้องโคตรน่ากลัวเลยลุงเอ้ย เอาหมูมาเชือดบนห้องอะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นี่ไงนี่
What was that?
โดนลุงทุบหัว ใจหายหมดเลย อ๋อ หลังจากที่เราโดนจับตัวได้นะ หลังจากที่เราโดน ลุงผลักทุบ เอ้ย ลุงเนื้อทุบหัวนะฮะ ก็จะมาอยู่ในโรงที่แบบว่า เราถูกขังนั่นเอง ภารกิจนี้เราจะสำเร็จหรือไม่นะคะ มาลองกัน
ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยอันนี้มันสามารถทำ เฮ้ย เฮ้ย หมูน่าจะเป็นตัวล่อ เราต้องออก เราต้องออก เราต้องรีบออก
Okay.
อ้า กลัว เฮ้ย หมูชน หมูก็สามารถทำลายเราได้นะทุกคนเนี่ย หมูโหดเหมือนลุงเลยอะ เอาจริง เลี้ยงหมูเพื่อฆ่าคนนี่เอง อ๋อ อันนี้คือ ไม้ พวกเราจะ โอ้ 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 นี่ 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 มันน่าจะเป็นทางเลือกนี้แหละ เฮ้ยหมู เฮ้ยหมูกำลังวิ่งมา โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ยมันวิ่งช้ามากเลย หมูยังวิ่งไวกว่าคนอีก คืนที่3 คืนสุดท้าย โอเค เราจะมาลองดูกันอีกตั้งหนึ่ง หมูนี่โหดนะเอาจริง อุ้ย นี่คือทางออกของเรา เราไปดูหมูแป๊บนึง เลี้ยงหมูเหมือนเลี้ยงหมา สามารถกัดคนได้ จะมาลองดูอีกตั้งหนึ่งนะคะ เอ้ย เราสามารถดูคำใบ้ ไปที่โรงรถ ไปยังโรงรถ คุณต้องรวบรวมสินค้าเพื่อซ่อมกล่องดนตรีและเปิดสวิตช์เพื่อเข้าไปยังโรงรถ จากนั้นลุงน่าจะทำไง คุณต้องการชิ้นส่วนผลิต ใช่ ทำยังไงดีอะ อ๋อ อันนี้คือกล่องดนตรีแน่เลย แต่ตอนนี้ ประตูก็เปิดไม่ได้
Nope.
เครียดกับหมูมากเลย
<laughs>
อุ้ย ตายแล้วทุกคน โอ้โห เราอยู่ในห้องที่ กำลังจะโดนแขวนโอ้ ภารกิจล้มเหลวนะคะทุกคน โอ้โห ลุงเนื้อเลี้ยงหมูได้โหดมากๆ การที่เราจะ ไปช่วยคนได้เนี่ย เราอย่างแรกเลยเราต้องห้ามโดนลุงเนื้อจับได้ เพราะถ้าอย่างนั้นอ่ะ พอลุงเนื้อจับได้ปุ๊บเราก็จะไปโดนจับใช่ไหมเราก็จะไปอยู่ในโรงที่แบบว่ามันจะมีหมูเราก็จะแบบอยู่คุกคีกับหมูอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ก็ถ้าเราหาทางออกจากโรงเลี้ยงหมูไม่ได้สรุปภารกิจเราก็ ไม่สำเร็จ โอ้คือยากมากจริงๆคือเกมนี้ยากมาก ต้องลองเล่นก่อน
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฟันแฟมแก๊งขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย